สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาเรียนแนะแนวกันนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการประหยัดและอดออม การประหยัดคือ การรู้จักเก็บออม ถนอมใช้ทรัพย์สิน สิ่งของให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ ผู้ที่มีความประหยัดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตเรียบง่าย รู้จักฐานะการเงินของตนเอง คิดก่อนใช้ คิดก่อนซื้อ เก็บออม ถนอม ถนอมใช้ทรัพย์สินสิ่งของอย่างคุ้มค่า รู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่าย ของตนเองอยู่เสมอ การประหยัดอดออมเป็นหัวใจของการตั้งหลักตั้งฐานให้มั่นคง คนที่จะเรียกได้ว่ารู้จักหา รู้จักใช้ทรัพย์ หรือหาเงินเป็น ใช้เงินเป็น เป็นคนทำมาหากินที่ดี ตั้งตัวสร้างหลักฐานได้ และใช้ทรัพย์สมบัติเป็นประโยชน์ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางเศรษฐกิจอย่างถูกต้อง ก็เพราะปฏิบัติตามหลัก
ทิฏฐธรรมิกัตถสังวัตตนนิกธรรม
สี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง
อุฏฐานสัมปทาน
ถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียร คือขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติหน้าที่ การงาน และการประกอบอาชีพสุจริต ฝึกฝนให้มีความชำนาญและรู้จริง รู้จักใช้ปัญญาสอดส่อง ตรวจตา หาวิธีการที่เหมาะสมที่ดี จัดการและดำเนินการให้ได้ผลดี หรือเรียกว่าหาเป็น สอง
อารักขสัมปทาน
ถึงพร้อมด้วยการรักษา คือ รู้จักคุ้มครอง เก็บ รักษาโภคทรัพย์ และผลงานที่ได้ทำไว้ด้วยความขยันหมั่นเพียรโดยชอบธรรม ด้วยกำลังงานของตน ไม่ให้เป็นอันตรายหรือเสื่อมเสีย หรือเรียกว่า เก็บเป็น สาม
กัลยาณมิตร
คบหาคนดีเป็นมิตร คือ รู้จักเสวนา คบหาคน ไม่เอาอย่างผู้ที่ถูกชักจูงไปในทางเสื่อม เลือกเสวนาศึกษา เยี่ยงอย่างท่านผู้รู้ ผู้ทรงคุณ ผู้มีความสามารถ ผู้น่าเคารพนับถือ และมีคุณสมบัติเกื้อกูลแก่อาชีพการงาน หรือเรียกว่า สร้างเครือข่ายคนดีเป็น สี่
สมชีวิตา
เลี้ยงชีวิตแต่พอดี คือรู้จักกำหนดรายได้และรายจ่าย เป็นอยู่พอดีสมรายได้ มิให้ฝืดเคืองหรือฟุ่มเฟือย ให้รายได้เหนือรายจ่าย มีประหยัดเก็บไว้ หรือเรียกว่าใช้เป็น วิธีการออมแบบง่ายๆเพื่ออนาคต หนึ่ง ซื้อกระปุกออมสินมาวางไว้ในที่คุ้นเคย เลือกเอาที่ใดที่หนึ่ง เพื่อเป็นการฝึกนิสัยการออมโดย หยอดออมสินทุกครั้งที่มีเงินเหลือ สอง ท่องคำว่า ความจำเป็น กับอยากได้ เพราะทุกคนล้วนมีระดับความจำเป็นไม่เท่ากัน สาม ทำแบบบันทึกรายรับรายจ่าย พกสมุดเล่มเล็กๆเอาไว้ หรือถ้าจะให้ทันสมัยก็บันทึกในสมาร์ทโฟนก็ได้ สี่ เอาเงินไปฝากธนาคารแบบฝากประจำ เป็นวิธีที่หลายคนนิยมและปลอดภัยที่สุดเมื่อเม็ดเงินถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ห้า หางานพิเศษ นอกเหนือจากรายได้ประจำ เพิ่มรายได้เพื่อนำมาเก็บออม หก ซื้อของลดราคา อย่างน้อยก็ประหยัดไปกว่าครึ่ง เจ็ด อย่าหลงคำโฆษณา เห็นแล้วดีแบบโน้นแบบนี้ ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ก็ยิ่งสูญเปล่า เจ็ด อย่าหลงคำโฆษณา เห็นแล้วดีแบบโน้นแบบนี้ ถ้าซื้อมาแล้วไม่ใช้ก็ยิ่งสูญเปล่า แปด เรียนรู้กับหลักดำเนินชีวิตที่ในปัจจุบันกำลังนิยมมากคือ เศรษฐกิจพอเพียง ในข้อนี้สำคัญมาก เพราะเป็นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรายังทรงย้ำเตือนคนไทยมาหลายปี เป็นสิ่งที่ทุกคนควรอย่างยิ่งที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การออมให้คุณประโยชน์แก่เราอย่างไรบ้าง การออมให้ประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต การพัฒนาชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินและออมทรัพยากรอื่น รวมทั้งการออมชีวิต หากจะแยกเป็นเรื่องๆสามารถแยกได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจแปลว่ากิจที่ประสงค์ คือเป็นกิจที่ช่วยให้ดำเนินชีวิตดำรงอยู่ และเปิดโอกาสให้คนได้พัฒนาชีวิตให้เจริญ ให้สูงขึ้นได้ การประกอบอาชีพให้ได้เงินมา เพื่อนำไปแลกกับปัจจัยด้านอื่น เช่น ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ เป็นต้น เรียกกันว่าเป็นเรื่องกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ เงินเป็นตัวกลางของการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายปัจจัยทั้งหลาย จึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตสูงมาก โดยเฉพาะปัจจุบันต้องรู้จักประหยัด รู้จักออม เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งของปัจจัยในการดำรงชีวิตต่อไป สอง ด้านสังคม ในกระบวนการออม ถ้ารวมกลุ่มการออมตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน หมู่บ้าน ตำบล ถึงจังหวัด ที่ปฏิบัติกันอยู่ขณะนี้ เห็นชัดว่ามีผลดีด้านสังคม คือ เป็นกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ให้คนคิดถึงกัน เอื้ออาทรต่อกัน หรือรักกันมากขึ้น สาม ด้านวัฒนธรรม กิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ถือปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย เป็นการปฏิบัติที่มีแบบแผนแน่นอน ทำอย่างต่อเนื่อง และให้ผลเป็นความดีแก่ผู้ปฏิบัติ เราจัดว่าเป็นวัฒนธรรม พฤติกรรมการออม กิจกรรมการออม ผลการออมมีลักษณะเช่นว่านี้ จัดว่าเป็นวัฒนธรรมสำคัญของชุมชนได้อย่างหนึ่ง ถ้าได้ปฏิบัติกันอย่างจริงจังตลอดไป เพราะเนื้อในของการออมนั้นมีองค์ประกอบของความเป็นวัฒนธรรมครบถ้วน คือมีทั้งองค์ความรู้ วิธีปฏิบัติ และผลการปฏิบัติที่ชัดเจน ให้ประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติดีได้ทั้งสี่ด้าน คือ ด้านกาย ด้านสังคม ด้านใจ และด้านจิตวิญญาณ สี่ ด้านการศึกษา ภาพรวมทางกระบวนการออม เป็นเรื่องของการเรียนรู้ การฝึกตนเอง ผู้ทำการออม หรือเป็นสมาชิกกลุ่มเพื่อออม เพราะต้องรู้หลักคิด หลักการ และหลักปฏิบัติ ตลอดถึงผลลัพธ์ที่พึงได้พึงมี การที่ทุกคนเดินเข้ามาสู่กระบวนการนี้ ได้ชื่อว่าเดินเข้าสู่กระบวนการทางการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเอง และจะพบว่าตนเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทางด้านการรู้ การคิด การพูด และการทำ ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติ เราต้องอาศัยดิน น้ำ ป่า เขา พืช สัตว์ จึงมีชีวิตอยู่ได้ ดินหด น้ำแล้ง ฝนแล้ง ป่าถูกเผา ภูเขาพัง สัตว์ล้มตาย ด้วยโรคบางชนิด ภาวะชนิดนี้คือ สัญญาณเตือนภัยอันใหญ่หลวง ได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์แล้ว เพราะเราเป็นอยู่ได้ พัฒนาได้ ก็โดยอาศัยสิ่งเหล่านี้ การพูดถึงการออมทรัพย์สิน หรือทรัพยากรธรรมชาติ การใช้เงินเพื่อจัดการทรัพยากรให้คงอยู่ในภาวะปกติ จึงเป็นเรื่องต้องคิดต้องทำ หก ด้านการพัฒนาชีวิต การออมเป็นเรื่องการรู้การคิดและการทำ การออมที่เริ่มด้วยการเรียนรู้ เรื่องสัจจะ คือความจริงที่รู้ ที่คิด ที่พูด ที่ทำของตนเอง ว่าจะต้องพูดจริง ทำจริง คิดจริง และรู้จริงนั้น นับเป็นการเรียนรู้เพื่อรู้จักตนเอง รู้จักความสัมพันธ์ระหว่างคนกับผู้คนในครอบครัว ในชุมชนเป็นต้น โดยเฉพาะคนในครอบครัว ถ้าคนในครอบครัวรู้จักสัจจะ ก็มีคุณต่อชีวิตของคนในครอบครัว อย่างมากมายแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าได้ศึกษาให้ลึกลงไปในสัจจะของชีวิตทั้งที่ตนเอง ผู้อื่น สิ่งอื่นรอบๆตัวอีกด้วยแล้ว ก็จะยังเพิ่มคุณประโยชน์ให้อีกมากมาย จนถึงเข้าใจสัจธรรม ทั้งที่ตนเอง ผู้อื่น และสิ่งอื่น ก็ถือว่าถึงขั้นสุดยอดของการพัฒนาชีวิตแล้ว วันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูแล้วนะครับ
พ่อสอนให้ฉันรู้จักเก็บออมมาตั้งแต่เด็กๆ บางครั้งฉันก็สงสัยว่าทำไมต้องหยอดเยอะแยะ แต่ก็ไม่เคยคิดจะถาม เพราะรู้ว่าทำแล้วพ่อจะดูมีความสุข พ่อเป็นคนน่ารัก วัยรุ่น และยังสนใจทุกรายละเอียด
พ่อ มีอะไรจะบอก หนูได้งานแล้วนะ เป็นดีไซเนอร์
อืม แล้ววันนี้เราอ่ะหยอดกระปุกแล้วหรือยัง
ฉันเชื่อฟังพ่อเสมอ แต่ครั้งนี้ก็อยากให้พ่อฟังฉันบ้าง
ไม่ว่าโตขึ้น ลูกอยากจะเป็นอะไร เงินเก็บ ที่เราช่วยกันออมมาตลอด จะช่วยทำความฝันของลูก ให้เป็นจริง
ทุกครั้งที่นึกย้อนกลับไปก็อดขำไม่ได้
นี่ไง สมบัติที่พ่อสร้างเอง
นี่ดูของพี่สร้อยสุดหรู นี่ดูของน้อง
เป็นลูกพ่อไม่ต้องอายใคร
ครับ
ตอนนั้นพ่อทำให้ผมกับน้องเชื่อว่าเราเป็นมหาเศรษฐีกันจริงๆ
โอ้ยมาครับทายซิในจานมีปลากี่ตัว
หนึ่งตัว
ผิดปลาทูแปลว่าสอง สามารถกินได้สามคนเลยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ
พ่อเป็นคนตลกคิดไม่เหมือนใครและไม่เคยทำให้รู้สึกว่าพวกเราจน
มาแล้วนี่เสร็จแล้วนี่อ้าวนี่ของต้น
ขอบคุณครับพ่อ
อ้าวนี่ของตุ้ยอ่าไม่ต้องใส่ถ่านด้วยเนี่ยกลายเป็นของใหม่ของน้องแล้วนะเห็นไหมถ้าของเก่ายังใช้ได้อยู่อ่ะจะซื้อใหม่ทำไมก่อนจะซื้ออะไรอ่ะคิดก่อนนะ
พ่อพ่อยาสีฟันหมด
ฮะ อ้าวปิดตาก่อนเดี๋ยวทำได้ดู
พ่อที่ทำให้เราเห็นว่าโลกเนี้ย
โอ
มีแต่เรื่องมหัศจ้รรย์
เพียง
พ่อทำให้เรามองสิ่งของรอบตัว
พ่อกำลังทำกระปุก ให้ลูกๆอ่ะได้หยอดเหรียญ
มีคุณค่ามากกว่าที่เป็น
ไงแม่ติดตังชอบไหมรถประจำตำแหน่งของพ่อไม่ใช่น้ำมันแต่แรงที่สุดในซอยเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวก สองร้อยเจ็ดสิบ
พ่อ คนที่ทำให้การวางแผน
เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เป็นเรื่องสนุก
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราอ่ะโหนี่น้องตัวร้อนจีเลยอ่ะพ่อว่าต้องพาไปหาหมอแล้วแหละต้นเร็วๆลูก
พอแล้วครับพ่อ
จับแน่นๆนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หมอฉีดยาให้ละ พักสักสองสามวัน เดี๋ยวก็ดีขึ้น
แหมพ่อนึกว่าต้องกลับไปเปิดตู้เซฟที่บ้านซะแล้วแหละ
ขอบคุณทุกความคิดของพ่อที่สอนผมในวันนั้นทำให้ผมรู้จักคิดรู้จักใช้เงินในวันนี้
นักเรียนก็ดูจบกันแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็อย่าลืมประหยัดและอดออมกันนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ